ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ต้องขอ ต้อนรับนะคะนักศึกษาสาขาวิชาพัฒนาสังคม ทุกคนนะคะที่ได้ เลือกไว้วางใจเนาะที่จะมาเรียนในสาขาวิชาของอาจารย์นะคะ ในส่วนของอาจารย์เองนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนเนาะอาจารย์ชื่ออาจารย์ใจสครานจารึกสมานค่ะก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะคะประธานหลักสูตรสาขาวิชาพัฒนาสังคมค่ะ ในส่วนของสาขาวิชาพัฒนาสังคมของเรานะคะก็มีคณาจารย์ทั้งหมดรวมตัวอาจารย์ด้วยนะคะก็รวมเจ็ดท่านนะคะ แต่ละท่านก็มีความเชี่ยวชาญเนาะใน สาขาวิชานะคะซึ่ง มีความตั้งใจอย่างมากเลยค่ะที่จะ ถ่ายทอดนะคะองค์ความรู้ต่างๆมาสำหรับนักศึกษานะคะที่จะได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะในส่วนของสาขาวิชาพัฒนาสังคมนะคะก็มี รายวิชานะคะที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะสำหรับนักศึกษาที่ชอบแล้วก็สนใจงานด้านการพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมนะคะซึ่งงานด้านการพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมในปัจจุบันเนาะก็ถือเป็นพื้นฐานนะคะที่สำคัญเนาะในการที่จะ นำองค์ความรู้นะคะเอาไปต่อยอดทำงานในสังคมในชุมชนท้องถิ่นนะคะเอาไปพัฒนาท้องถิ่นของพวกเรานะคะได้อย่างได้อย่างตรงตรงจุดตรงเป้าหมายนะคะซึ่งรายวิชาต่างๆเนาะก็มีทั้งรายวิชาที่เป็นทฤษฎีนะคะที่เราเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็รายวิชาที่ลงพื้นที่ปฏิบัติจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาทุกคนนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าเอ้ยเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเราจะได้ ลงพื้นที่ปฏิบัติหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนที่เลือกสาขาวิชาพัฒนาสังคมก็เพราะมีความตั้งใจเนาะที่จะนำองค์ความรู้นะไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะคะ ได้ในอนาคตนะคะ ก็ทำงานได้ทั้งในหน่วยงานราชการนะคะ หรือในองค์กรเอกชนก็มีอยู่มากมายนะคะ หลักๆเนาะอย่างเช่นนักพัฒนาชุมชนนะคะ เป็นพัฒนากรนะคะ งานด้านวิชาการก็ได้นะคะ ใครชอบเป็นอาจารย์เป็นครูเนาะก็สามารถทำได้นะคะ หรือแม้กระทั่งงานด้านองค์กรอิสระนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่า เอ็น จี โอ ต่างๆ ซึ่งก็มีอยู่มากมายเนาะในการที่จะช่วยนะคะ พัฒนาสังคมนะคะ ให้ขับเคลื่อนไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมั่นใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจในการที่จะมาเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ตลอด สี่ ปีที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์แห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ